สวนสัตว์สไตล์กันกันเราได้มีสัตว์ตัวนี้มาค่ะ
น้องสัตว์ตัวนี้
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องสไตล์กันนะคะ วันนี้เราพาน้องมาเดินเล่นเนาะดาราดังของเราไม่อยู่นะคะ เพราะว่าอืมเขาเขารู้สึกว่าเขาจะป่วยๆนิดนึงแต่ไม่ใช่ไข้หวัดแมวเป็นตรงตาค่ะ
อืม อุ้มน้องมาให้เพื่อนๆดูสิคะ
น้องตัวนี้
น้องชื่ออะไรคะ
นมสดนมสดค่ะ
นมสด
น้องเป็นผู้หญิงนะคะวียืนสองขาด้วย
น่าจะเป็นผู้หญิงเพราะว่ายังระบุเพศชัดเจนยังไม่ได้
มีสองอันแบบ
สองตัวเหมือนกันเลยสองแฉก
แต่
เป็นยังไงบ้าง แม่ทำ
น้องไม่เห็นจะกินหญ้าอย่างที่เราคิดเลยอะ
กรงและ และเราวะ เขาตื่นเต้นกับการได้ออกมาข้างนอกกรงและลงพื้นดิน ป๊าป๊ามาครับ
เอากระต่ายไปผัด
ไปผัดเหรอคะ
อ๋อ
อร่อยนะคะ โอเค
ไม่เห็นอร่อยเลยนะ
หมูด้วย
น้องเขากำลังเล็กอยู่
หมูด้วยครับ อาหารของเขาเป็นอาหารเม็ดสำหรับน้องกระต่าย
ก็คือ
ผสมกับหัวอาหารของพ่อแม่
ก็คือน้องเขาโตแล้วน้องก็เลยยังกินกินได้อยู่
ได้ได้
แต่อันเนี้ยสำหรับหนึ่งเดือนน้องน้องก็น่าจะครบสามเดือนแล้ว
เอามาดูใกล้ๆสิคะ ถ้าน้องน้องยังเล็กอยู่นี่ของกระต่ายเล็ก
ที่จริงเรามีอาหารอีกแต่อยู่ข้างในนะคะ
มีค่ะ อันนี้ไม่สำรองไว้น้องหิว เวลาน้องหิว
อะ น้องไม่อยากจะกินหญ้าเลย
น้องไม่กินหญ้าใช่ไหมน้องอยากจะเข้ากรง <laughs> คิดถึง
ก็ไม่มีอีกตัวหนึ่งก็คิดถึง
นมสดนะคะ
ไม่สบายไม่สบาย
อืม
ก็ขอโทษทีนะคะ คนดังไม่สบายกันทุกคน
เหรอคะ
ใช
น้องอยากจะออกเหรอคะลูก
่
หนูอยากจะออกเหรอคะ
คนเนี้ยเป็นคนที่ทางบ้านอ่ะชอบ แต่อีกตัวหนึ่งอ่ะ
เนี่ยเขาจะยืนสองขาเก่งมากเลยค่ะตอนนี้
อยากออก
อืมหนูอยากจะออกเหรอลูก
ไม่ออกนะ
หนูอยากจะออกเหรอคะ พี่จันจัน
ไม่ แป๊บหนึ่งได้ไหมอ่ะให้
พี่กันกันไม่อยากให้ออกเหรอคะ
โถ ก็ หนู
ออกมาเล่นแป๊บเดียวเอง แล้วน้องก็ไป ขนเขาฟูมาก แม่งงมากเลย ถ้าถ้าขนรัดนี้หมดแล้ว เขาจะยังไงต่อ เพราะว่าความปุยและฟูของเขาดูนะคะนี่ทุกคน ปุยและฟูของเขา
เราตั้งใจว่า
อันนี้จะขนชุดแรกของหนูหรือเปล่าลูก
เราเราอ่ะจะเอาคอกที่ เอาเอาอีกคอกหนึ่งแต่ว่าครั้งนี้เราจะแบบว่า
แล้วค่อยทำหมัน ดูอย่างดีเลย
มั่นมั่นเลยอ่ะ
เดือนหนึ่งเนาะ
เดือนเดือนหน้าวันที่ยี่สิบห้าค่ะเราจะรอ
อืมน้องตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นเกินไปหรือเปล่าคะ
เนี่ยเนี่ยให้เขาสำรวจลูกไม่เป็นไร ให้เขาอยู่กันอยู่อยู่เองก็ได้นะ หืมหืม น้องจะไปไหนลูก
โถ
น้องจะไปไหนคะ
น้องอยากออกไปอ่ะ
น้องจะไปไหนลูก
น้องอยากออกออกไปเล่นออกไปเล่นข้างนอกแบบกว้างๆเลยอ่ะ
อืม น้องแบบอยากรู้อยากเห็นมากเลยอ่ะ
อุ้ยทุกคนดูน้องดีตะกี้นี้
มันจะมุดออก
เดี๋ยวทุกคนก่อนที่น้องจะออกนะ
ทำไมอะคะ
เราว่าเราไปฟังตรงนี้ นี่หน่อยสิลองลองลองนิดนึงนิดนึง เฮ้ยเห็นพ่อเห็นพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับเอง
พ่อเห็นพ่อมุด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 
เราต้องเป็นคนควบคุมกระต่ายนะคะ
อือฮึน้องไม่ควบคุมทางนู้นมาใกล้ๆหน่อยล่ะคะ
ก็หนูจะ
อ่าฮะ
จะลองให้น้องลองออกออกไปดูนิดนึงไหมอะ
น้องออกไปแล้วเราวิ่งจับกันไม่ทันเนี่ยสิอ่ะได้ ออกได้อยู่ออกได้อยู่แต่น้องไม่ได้กระโดดไวหรอกโอเค
ไม่เดี๋ยวหนูจับเอง
อ่ะมาให้น้องหัดเองแหละ
จับตรง จับจับตรงนี้
อืม อืมมันจะเข้ากรงแล้วแหละ
เขาคง
น้องจะเข้ากรงแล้วแหละ อ่ะถุง <laughs> ทุลักทุเลกับการฝึกออกมาข้างนอก เอาแล้วโดน โดนพี่ผลักดันกลับเข้าไปแล้ว
ไปเลย เอาตรงมาเลย
เข้าไปแล้วค่ะทุกคน แล้วแล้วกรงนี้ก็ว่างเปล่า
ดีวะเนี่ย
โอเค
อ่ะ
งั้นไม่
งั้น
งั้นก็พี่กันกันเข้าไปอยู่ค่ะ
ทุกคน เดี๋ยวดูนะคะ
อ่ะ เนี่ยเฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะ <laughs> ปิดเทอมนานค่ะทุกคน ปิดเทอมนานนะคะ เด็กๆที่บ้านเป็นอย่างนี้ไหมคะ ถ้ามีเด็กที่บ้านเป็นยังไงมาเล่าให้แม่นกฟังได้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้เป็นไงคะกันกัน
ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ
ไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ
เหนื่อยมากเลยสำหรับไอ้กระต่ายตัวนี้แต่ว่าน้องน้องหัดเดินเข้ากรงไปเอง
น้องกระต่ายตัวนี้ใช่ไหมคะ โอเค งั้นเดี๋ยวช่วงเย็นน่ะ เรามาดู
กันใหม่
การหัดน้องสองตัวเลย
แต่ เอาสองตัวเลยไอตัวเด็ก กลัวกลัวนิดนึง
น้องนมนมสดค่ะ
ไม่น้องน้ำเย็นค่ะ
อ๋อ นมเย็นอีกตัวหนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้เขาออกมา
โอเคค่ะ งั้นสวัสดีค่ะทุกคนก่อน บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย
งามงามงาม
โอเคค่ะ